สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ เนื่องจากกระแสของเกม Palworld กำลังมาแรงสุดๆ มียอดผู้เข้าเล่นวันเดียวมากมายมหาศาลเป็นสถิติ และไม่เพียงแค่นั้น ยังมีดราม่าเล็กๆ เรื่องความเหมือนที่แตกต่าง ระหว่างมอนสเตอร์ในเกม Palworld กับโปเกมอนที่เราคุ้นเคยกันดี และไหนๆพวกเรา Watchin What ก็ทำเกี่ยวกับโปเกมอนอยู่แล้วก็อยากจะลองดูสักหน่อยว่าจะมีมอนสเตอร์ตัวไหนจากใน Palworld ที่พอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง และนี่จะเป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวของพวกเราทีมงานนะครับใครคิดเห็นยังไงเหมือนหรือไม่เหมือนหรือมีตัวไหนที่เหมือนนอกเหนือจากนี้ก็พิมพ์เสริมเพิ่มเติมให้เราได้นะครับส่วนเรื่องดราม่าทางโปเกมอนคอมพานีก็ได้ประกาศแล้วว่าจะเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดถ้ามีอะไรละเมิดลิขสิทธิ์ก็จะหาทางออกตามกฎหมายอย่างเหมาะสมและเราจะขอไม่พูดถึงในส่วนนี้นะครับเราจะเน้นแค่เรื่องความเหมือนของมอนในฐานะผู้ชมหรือผู้เล่นเท่านั้นสำหรับเกม Palworld จะเป็นเกมแนว Open World Survivor Sandbox ที่ตัวละครต้องเอาตัวรอดและได้ต่อสู้กับมอนสเตอร์หรือนำมอนสเตอร์มาใช้งานได้ซึ่งเราจะเรียกพวกมันว่า Pal โดยพวกมันก็จะมีธาตุประจำตัวเพื่อให้เข้ากับการใช้งานของประเภทงานต่างๆแล้วเรามาเริ่มกันที่มอนสเตอร์ตัวแรกสุดที่สะดุดตาพวกเรานั่นก็คือแลมบอลแกะธาตุปกติจาก Palworld ก็จะดูคล้ายกับบูรูโปเกมอนแกะที่เป็นธาตุปกติเหมือนกัน ตัวที่2แคทชิวาแมวแดงธาตุปกติจาก Palworld คล้ายกับยันชัมม่อนหมีแพนด้าจอมซุกซนธาตุต่อสู้ ตัวที่3ลิฟมังตัวชิมังสีเขียวธาตุพืชจาก Palworld ดูทรงแล้วน่าจะคล้ายกับพาจิริสึโปเกมอนกระรอกไฟฟ้าธาตุไฟฟ้ารวมกับลีเฟียโปเกมอนใบไม้แลกผลิธาตุพืชตัวที่4ฟ็อกพักจิ้งจอกแดงธาตุไฟจาก Palworld แน่นอนว่าด้วยความเป็นจิ้งจอกและธาตุไฟแบบนี้ก็จะคล้ายกับโลคอนโปเกมอนจิ้งจอกธาตุไฟเหมือนกันนั่นเองตัวที่5แทนซีลิงเขียวธาตุพืชตากลมโตจาก Palworld ก็จะไปคล้ายกับซาลูโนริโปเกมอนลูกลิงธาตุพืชตัวที่6รูบี้มอนสเตอร์ครึ่งบนแดงครึ่งล่างครีมธาตุไฟจาก Palworld ก็จะดูคล้ายกับชิกิจิกะโปเกมอนฤดูกาลธาตุปกติพืชตัวต่อไปคือเพนกเลตเพนกวินอ้วนกลมตัวสีน้ำเงินธาตุน้ำและน้ำแข็งจาก Palworld ดูคล้ายกับพจมะโปเกมอนเพนกวินธาตุน้ำตัวที่8กัมมอสตัวลื่นน้ำตาลธาตุพืชหินจาก Palworld ด้วยรูปร่างทรงนี้จะเหมือนตัวไหนไปไม่ได้นอกจากเมตามอนโปเกมอนแปลงร่างธาตุปกติรวมกับโปเกมอนอีกตัวอย่างชาเนโบโปเกมอนลูกโอ๊กธาตุพืชตัวต่อไปคือวิกซี่สุนัขตัวเล็กขนพองธาตุปกติแห่ง Palworld เจ้าตัวนี้เห็นปุ๊บสะกิดใจปั๊บเพราะพวกเราคิดว่ามันคล้ายกันมากกับเจ้าโปเกมอนวิวัฒนาการธาตุปกติอย่างอีวุยตัวที่10ฮูเครสนกฮูกธาตุมืดสวมหมวกจาก Palworld ก็จะไปคล้ายกับโปเกมอนดำมืดธาตุมืดบินอย่างเจ้ายามิคาราซึและก็เหมือนจะรวมกับโปเกมอนอีกตัวอย่างโฮโฮโปเกมอนนกฮูกธาตุปกติบินตัวที่11ชีแฟนช้างน้ำชาสีครีมธาตุน้ำแห่ง Palworld นี่ก็เป็นอีกตัวที่เห็นปุ๊บสะกิดใจปั๊บเพราะโปเกมอนที่เป็นช้างมีไม่กี่ตัวเลยทำให้นึกถึงเจ้าโซโดโปเกมอนรูปปั้นสำริดธาตุเหล็กนั่นเองตัวที่12 ดิเพรสโซมอนสเตอร์ธาตุมืดหน้าตาไม่เป็นมิตรจาก Palworld มันก็จะมีโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งที่เห็นตัวนี้แล้วนึกถึงได้ทันทีซึ่งก็คือเนสเปอร์โปเกมอนสะกดพลังธาตุพลังจิตตัวที่13คีลามาลีแมงกระพรุนม่วงธาตุมืดจาก Palworld ก็จะดูคล้ายกับไมอิกะโปเกมอนหมุนวนธาตุมืดพลังจิตตัวที่14เมาแมวดำธาตุมืดหางสีทองแห่ง Palworld ถ้าพูดถึงแมวดำก็จะมีมอนที่คล้ายแมวและสุนัขสีดำอยู่ตัวหนึ่งซึ่งก็คือแบล็กกี้โปเกมอนแสงจันทร์ธาตุความมืดตัวที่15เซราเล่ปลากระเบนธาตุน้ำจาก Palworld ดูคล้ายกับชาเมนชาโปเกมอนว่าวธาตุน้ำบินตัวที่ 16 ไดเลฮาวหมาป่าขาวดำธาตุปกติแห่ง Palworld ด้วยความเป็นหมาป่าขนฟูแบบนี้มันก็จะมีโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งถ้าสีเดียวกันนี่นึกว่าเป็นชาติเดียวกันเลยนะครับซึ่งก็คือโปเกมอนหมาป่าธาตุหินอย่างเจ้าลูกาลูกันล่างเที่ยงวันนั่นเองตัวที่ 17 บริสตามอนสเตอร์หัวแดงธาตุพืชจาก Palworld หัวแดงๆและมีใบไม้คลุมส่วนล่างแบบนี้ก็น่าจะคล้ายกับเจ้าคิเลฮานะโปเกมอนดอกไม้ธาตุพืชตัวที่ 18 ไอเชเดียกวางเขาใหญ่ธาตุปกติแห่ง Palworld ด้วยความกวางและรูปร่างทรงนี้ก็จะคล้ายๆกับเมบูคิจิกะโปเกมอนฤดูกาลธาตุปกติพืชตัวที่ 19 ไนท์วิงนกตัวใหญ่สีเทาธาตุปกติจาก Palworld รูปร่างลักษณะแบบนี้ก็ดูคล้ายกับวอลเกิลโปเกมอนองอาจธาตุปกติบินตัวที่ 20 อาซ็อกซ์แพะขนหนาน้ำตาลส้มธาตุไฟแห่ง Palworld ด้วยความแพะขนหนาเขาใหญ่แบบนี้ก็ดูคล้ายกับโปเกมอนควบขี่ธาตุพืชอย่างเจ้าโกโกสอยู่เหมือนกันนะครับตัวที่ 21 โลบิดควิลมอนสเตอร์ผิวดำขนเขียวธาตุพืชจาก Palworld ด้วยทรงแบบนี้ก็ดูคล้ายกับจูไนเปอร์โปเกมอนปีกลูกศรธาตุพืชผีผสมปนเปกับมอนอีกตัวคือเอรูเรโดโปเกมอนใบมีดธาตุพลังจิตต่อสู้ตัวที่ 22 เอลิซาบีราชินีผึ้งสีน้ำตาลธาตุพืชจาก Palworld ในเมื่อเป็นราชินีผึ้งแบบนี้ก็จะมีมอนอยู่ตัวหนึ่งที่ดูคล้ายแบบนี้ซึ่งก็คือบีควีนโปเกมอนรังผึ้งธาตุแมลงบินตัวที่ 23 ยูนิโวลต์ม้าเหลืองเขียวธาตุไฟฟ้าแห่ง Palworld ม้าไฟฟ้าแบบนี้โปเกมอนก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งครับซึ่งก็คือซีไบลกาโปเกมอนอัศนีบาทธาตุไฟฟ้าตัวที่ 24 ฟ็อกซิเคิลจิ้งจอกขาวธาตุน้ำแข็งแห่ง Palworld จิ้งจอกน้ำแข็งแบบนี้มันก็จะคล้ายกับเจ้าอโลล่าคิวคอนโปเกมอนจิ้งจอกธาตุน้ำแข็ง fairy ตัวที่ 25 โลเวนเดอร์กิ้งก่าชมพูดูเป็นเพศเมียธาตุปกติจาก Palworld ก็ความที่ดูเป็นเพศเมียแบบนี้รูปร่างแบบนี้มันก็จะไปคล้ายกับเอ็นนิวโปเกมอนกิ้งก่าพิษธาตุพิษไฟตัวที่ 26 แฟลมเบลมอนสเตอร์คล้ายเทียนไฟกลางหัวธาตุไฟจาก Palworld เทียนไขไฟบนหัวแบบนี้ก็จะไปคล้ายกับเจ้าฮิโตโมชิโปเกมอนเทียนไขธาตุผีไฟตัวที่ 27 แคทเทรสมอนสเตอร์จอมเวทสีม่วงธาตุมืดแห่ง Palworld จอมเวทสีม่วงแบบนี้มันจะมีมอนตัวหนึ่งที่ดูคล้ายแบบนี้นั่นก็คือมูมาจิโปเกมอนเวทมนต์ธาตุผีตัวที่ 28 วิกเซนจิ้งจอกจอมเวทขนแดงธาตุไฟยืนสองขาจาก Palworld ก็นั่นล่ะฮะจิ้งจอกจอมเวทธาตุไฟแบบนี้จะคล้ายมอนตัวไหนไปไม่ได้นอกจากไทเรนาโปเกมอนจิ้งจอกธาตุไฟและไม่ใช่แค่ร่างนี้ยังมีร่างสุดท้ายของมันอย่างเจ้ามาฟ็อกซี่โปเกมอนจิ้งจอกธาตุไฟพลังจิตอีกด้วยตัวที่ 29 เวอร์เดชกระต่ายเขียวธาตุพืชแห่ง Palworld เห็นปุ๊บก็นึกออกได้ทันทีเพราะมันช่างคล้ายกับเจ้าเอสเบิร์นโปเกมอนกองหน้าธาตุไฟตัวที่ 30 เอลฟิดรานาความังกรน้ำเงินพุงใหญ่คอยาวธาตุมังกรน้ำจาก Palworld ด้วยสีตัวพุงใหญ่และความเป็นมังกรแบบนี้ถึงน่าจะไม่เหมือนแต่ก็ดูคล้ายๆกับเมกาลิซาดอน X โปเกมอนเปลวเพลิงธาตุไฟมังกรตัวที่ 31 เคลฟซีมอนสเตอร์ตัวเล็กสีฟ้าธาตุน้ำจาก Palworld ด้วยลักษณะตัวและสายตาแบบนี้ก็ทำให้นึกถึงโปเกมอนตัวหนึ่งที่พอจะคล้ายมันอยู่บ้างนั่นก็คือมินิริวโปเกมอนมังกรธาตุมังกรตัวที่ 32 อสุรบมอนสเตอร์ตัวยาวสีฟ้าธาตุน้ำมังกรจาก Palworld เห็นปุ๊บก็นึกได้ทันทีว่ามันคล้ายกับมิโลคาลอสโปเกมอนเสน่หาธาตุน้ำเอามากๆแต่ก็เหมือนจะรวมกับโปเกมอนศิลปินเดี่ยวธาตุน้ำ fairy อย่างอาชิเรนด้วยเหมือนกันตัวที่ 33 บลอนเชอรี่มอนสเตอร์คอยาวดอกไม้บานธาตุพืชจาก Palworld และมันก็จะมีโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งที่คอยาวและดอกไม้บานแบบนี้นั่นก็คือเมกาเนียมโปเกมอนสมุนไพรธาตุพืชตัวที่ 34 รีแลกซอรัสไดโนเสาร์ตัวลื่นตาจุดธาตุมังกรน้ำจาก Palworld แต่ลักษณะตัวที่ดูเหมือนว่าจะเปียกๆลื่นๆแบบนี้ก็จะดูคล้ายกับโปเกมอนมังกรธาตุมังกรอย่างนูเมลกอนอยู่เหมือนกันตัวที่ 35 เมโมเรส แมมมอสตัวหนาธาตุพืชแห่ง Palworld ก็จะไปคล้ายกับดอนแฟนโปเกมอนเกราะธาตุดิน ตัวที่ 36 เฟิงล็อบมอนสเตอร์คล้ายกวางน้ำเงินธาตุปกติจาก Palworld แต่แล้วนึกถึงโปเกมอนตัวหนึ่งขึ้นมาทันที ซึ่งก็คือโคบาออนโปเกมอนหัวใจเหล็กธาตุเหล็กต่อสู้ ตัวที่ 37 แอสเตกอนมอนสเตอร์สีดำธาตุมืดมังกรแห่ง Palworld ดูคล้ายกับเมกาบอสโกโดราโปเกมอนเกราะเหล็กธาตุเหล็กหินและดูเหมือนจะรวมกับไซครอมโปเกมอนหยินธาตุมังกรไฟฟ้าด้วย ตัวที่ 38 อนูบิสสุนัขอียิปต์โบราณธาตุดินแห่ง Palworld และนี่ก็เป็นหนึ่งในหลาย ๆ ตัวที่เห็นปุ๊บก็นึกโปเกมอนออกปั๊บเพราะว่ามันช่างคล้ายกันซะเหลือเกินกับเจ้าลูคาริโอโปเกมอนคลื่นพลังธาตุต่อสู้เหล็กตัวที่ 39 จอมุนไชมังกรน้ำเงินลำตัวยาวธาตุมังกรน้ำแห่ง Palworld ลักษณะลำตัวยาวและตัดเป็นปล้องๆแบบนี้จะคล้ายตัวไหนไปไม่ได้ นอกจากโปเกมอนเหี้ยมโหดธาตุน้ำบินอย่างเจ้าเกียราดอสตัวที่ 40 กริสโบลต์มอนสเตอร์คนหนาอ้วนกลมตัวเหลืองธาตุไฟฟ้าแห่ง Palworld ด้วยลักษณะตัวแบบนี้มันก็จะไปคล้ายกับแซงกุสโปเกมอนแมวพังพรธาตุปกติและคล้ายว่าจะรวมกับเจ้าเอเลบูโปเกมอนไฟฟ้าช็อตธาตุไฟฟ้า ตัวที่ 41 ไลลินมอนสเตอร์คล้ายผู้หญิงธาตุพืชเหมือนสวมกระโปรงและมีดอกไม้บนหัวแห่ง Palworld ดูทรงแล้วก็น่าจะคล้ายๆกับเดเดียโปเกมอนดอกไม้ประดับธาตุพืชและเหมือนจะรวมกับเมกาเซอร์ไนท์โปเกมอนสวมเกราะธาตุพลังจิต fairy ด้วย ตัวที่ 42 ออเซิร์กมังกรดำขาวเหลืองธาตุไฟฟ้ามังกรจาก Palworld รูปร่างแบบนี้ดูแล้วน่าจะคล้ายกับกาเบรียสโปเกมอนความเร็วเสียงธาตุมังกรดิน ตัวที่ 43 เพเทเรียมอนสเตอร์คล้ายผู้หญิงธาตุพืชจากพาวเดียก็จะคล้ายกับเจ้าอามาโจโปเกมอนผลไม้ธาตุพืช ตัวที่ 44 เจทรากอนมังกรไฮเทคธาตุมังกรจาก Palworld ซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะดูคล้ายกับโปเกมอน 2 ตัวรวมกันทั้งโบแมนด้าโปเกมอนมังกรธาตุมังกรบิน และแมลงมอสเหล็กโปเกมอนพาราด็อกซ์ธาตุไฟพิษตัวที่ 45 แลบไทโรเต่าเต่าหลังเพลิงธาตุไฟดินแห่ง Palworld ลักษณะตัวและความเป็นเต่าแบบนี้มันก็ดูคลับคล้ายคลับคลากับโปเกมอนพงไม้ธาตุพืชอย่างเจ้าไฮยาชิกาเมะอยู่เหมือนกันนะครับ โดยมอนสเตอร์จากใน Palworld มีทั้งหมดกว่า 111 ตัว เราคัดมาให้ 45 ตัว เฉพาะตัวที่แบบว่าทีมงานเราเห็นแวบแรกเรานึกออกทันทีว่ามันคล้ายโปเกมอนตัวไหนและขอย้ำอีกครั้งว่าเป็นมุมมองและความคิดเห็นส่วนตัวจากพวกเราทีมงาน บางตัวอาจจะไม่คล้ายในสายตาท่านอื่นๆ อันนี้ก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนมอนสเตอร์จากใน Palworld ที่คล้ายโปเกมอนตัวอื่นที่เราไม่ได้พูดถึง ใครนึกตัวไหนออกก็พิมพ์เสริมให้เราได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ